กายก่อนนะไปบอกเพื่อนๆก่อน เพื่อนๆนี่แกดูสิ แม่แม่เกล แม่เกลวลินอะ อะไรก็แต่พ่อออฟรถน่ะ เอ้า อะไรรักแต่พ่อวัดออฟรถทำไมอะครับพ่อแกก็บุญของนั่นนะแกนี่ เอ้ย นี่แกนี่แกแม่เรารักแต่พ่อออฟรถน่ะแม่แม่เกลลินรักแต่พ่อออฟรถน่ะเอ้า เขารักกันเขาจะซื้อบริษัทเรื่องของเขาสิ แกไม่เกี่ยวดีกว่าไอ้นุ่น นี่แกแม่แก มีอะไรให้พ่อแกหรือเปล่า ก็ไม่มีนะแต่พ่อแม่แกต่างหากรักกันจะตายว้ายนุ่นว้ายว้ายว้าย นี่แกนี่แกอะไรไอ้นุ่น อะไรพ่อแม่แกรักเขารักเขารักกันจะตาย แหมแกจะทำหึงแม่แกไปเพื่ออะไรวะ จะฟ้องคุณนะเกมมาดินแน่นอน นี่แกนี่แกดูแกดูดิอะไร ก็ไปบอกพี่กายสิอะไร ก็ไปบอกพ่อกายสิ พ่อกายพ่อกายมีอะไรเหรอลูก ทำไมทำไมแม่เกวลินต้องให้ดอกหลับพ่อเอาด้วยด้วยล่ะ พ่อไม่รู้กันนะลูกเออพ่อไม่รู้นะลูกพ่อเมื่อไม่รู้เหมือนกัน เธอจะบ้าเหรอกายฉันจะบอกว่า ลูกเราสองคนน่ะนี่ลูกนุ่นหนูจะบ้าเหรอลูก เฮ้ยจะมาฟ้องพ่อกายเลยเหรอ กลับบ้านนะลูกนะ หนูเรียนหนังสือนะลูกไม่กลับกันนะ ยังอยู่กับพ่อกายนะลูก ก็ได้ค่ะคุณแม่ ต้องอยู่กับอยู่กับพ่อกายนะ อยู่พ่อกายเลยไปกายจะดูแลลูกจะกาย ลูกนุ่นอยู่กับพ่อกายนะกายต้องดูแลลูกด้วย ก็ได้ก็ได้ที่รักโอเคโอเค ไปหาออฟโรดดีกว่า ออฟโรดออฟโรดจ้าเอออฟโรดใครข้างหลังออฟโรดเนี่ยอ๋อเกบริมันทำไมอ๋อ เขารักเธอกันมาออฟโรดไปออฟโรดไป ก็เธอเป็นพ่อวัดนี่เขาเป็นแม่ที่ดีดีมากแกไป ไปออฟโรดเราไปเด็กกันสอนจะเลยออฟโรดไปเด็กกันเถอะออฟโรด โอเคโอเคนะที่รัก โอเคโอเค ดูนี่แกดูดู ไอ้เกลลิงเอาออฟโรดมาใหม่แล้วว่ะวันนี้มาสองคนเลยมันบอกว่าชอบกายเกลลิงมาว่าไม่ชอบไอ้กาย นี่อูจุนเมพิงจะมาว่าฉันกับแฟนไม่ได้เลยนะ เอ้าไอออฟโรดกับไอ เกวลินเงียบปาก พี่เปียวค่ะพี่เปียวเพื่อนมาบ้านหนูอ่ะใครมาบ้านน้องสาวฉัน ก็ไออูจุนกับไอเมพิงมาบ้านหนูอ่ะเน่เมพิงกับอูจุนมาบ้านน้องฉันทำไมเขาจะกับพี่พี่เปียวมันจะมายุ่งกับพี่สาวฉันทำไมไปกินข้าวที่รัก นี่หนูมาเดทกับบอลเรื่องพี่เทียมมาจากอัพโหลดเถอะมาจากอัพโหลดมาจากอัพโหลดซะ เลยอัพโหลดเลยอัพโหลดเลยอัพโหลดอะไรไม่อัพโหลดก็กินของร้อนก่อนนะ เกลลินกินพิซซ่านะอัพโหลด